จะอี ฟ้าลดาเองค่ะ หลับปุ๋ยเลย คนสวย น้องฟ้าลดานะคะ หรือว่า Evangeline Kid นะคะ นี่คนนี้เขาจะมีแผงหน้าท้องด้านหน้า นะคะ เป็นเพศหญิง แล้วเขาจะมีจิมมี่น้อยอยู่ เนี่ยค่ะ เท้าน้อยๆของนาง เป็นงานปั้น 18 นิ้วนะคะ จากคุณแม่ปั้น ลอร่า อีเกิลนะคะ เป็น artist อเมริกัน นี่เดี๋ยวเราจะมาดูแผงหน้าท้องของนางกันเนาะ ก่อนหน้านี้ แม่หนิงได้ อธิบายเรื่องแผงหน้าท้องไปแล้ว คราวนี้จะมาดูชัดๆกันอีกทีหนึ่ง หลับปุ๋ยเลยล่ะคะคนสวย นี่ แก้ผ้าหนูอีกแล้วล่ะคะ แก้อีกแล้ว จึ๊บ หนิงก็จะมีมือเดียวนะคะ จะไม่ถนัดหน่อย นี่เลย ค่อยๆแกะออกมา จิมมี่น้อยอยู่นี่ค่ะแม่ ว้าว เห็นไหม เวลาถ่ายรูปก็ยกขาขึ้นหน่อยนะคะ จะมีจิมมี่น้อยอยู่ เป็นสาวน้อย ปิดไว้ ปิดไว้ เขินเขิน อันนี้ถ้าไม่ใช้นะคะ เราก็ดึงออกได้เลยตรงนี้ค่ะ แล้วก็ผูกด้านหลังไว้ไม่ให้หลุดนะคะ เวลาถ่ายรูปก็เอาตรงนี้บังไว้ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ่ายรูปหนู นี่ไงแม่ ว้าว มันเบบีจริงเลย ที่มีแผงหน้าท้องนี่จะเล่นสนุกหน่อยนะคะ เพราะว่าแบบถ่ายรูปง่าย แล้วเวลาใส่เสื้อผ้าก็ ใส่เสื้อผ้าง่ายค่ะ ปิดตรงคอนี้ได้ด้วยค่ะ แต่ว่าเขาจะแยกส่วนตรงคอกับตรงคิดตรงนี้ค่ะ อาจจะมีแยกส่วนนิดนึง เวลาถ่ายรูปอาจจะต้องหลบมุมนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างเงี้ย อาจจะเป็นมุมอย่างนี้ เห็นไหมคะ นี่ เห็นไหมคะ มันก็จะดูแบบ เอ้ย มีแผงหน้าท้องจริงๆ อย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ ลองดู ไม่เห็นละ ตรงรอยต่อคอ เห็นไหมคะ แต่ถ้าเรามามุมนี้ อาจจะดูปลอม เนี้ยค่ะ เนี่ยเห็นไหม ก็หลบมุมนิดนึงเวลาถ่ายรูป เนี่ยจ้ะ เห็นไหมคะ โอเคละ นี่ อย่างจิมมี่อย่างเงี้ย เราอยากจะถ่ายจิมมี่อย่างเงี้ย เขาเป็นช่วงต่อกันค่ะ อาจจะยกขาเข้ามานิดนึง เนี่ยจ้ะ เอาแพมเพิร์สบัง อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ อาจจะเป็นประมาณนี้ บังนิดนึง บังจิมมี่นิดนึง อย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ แค่นี้ ประมาณนี้ค่ะ ก็จะสวยงามละ ตัวนี้จะเป็น kit หายากนะคะ limited kit นะคะ ค่อนข้างหายากเลย เนี่ยค่ะ มี 1,444 ตัว สวยมากๆเลยค่ะ อันนี้ทำจาก artist อเมริกันนะคะ เป็นคุณแม่อเมริกันทำมากว่าจะได้มานางนี้ก็แทบนอนไม่หลับเลยค่ะ ไปประมูลคู่กับคนอื่นนะคะ น่ารักมากๆ เลอค่าที่สุด เลอค่าที่สุดนะคะ จิ้มผมขนแกะสั้นเรียงเลยค่ะ แล้วก็เป็นคิ้ววาดนะคะ นี่ค่ะ จิ้มขนตา งามเลย จ้า เดี๋ยวหนิงใช้แสงอีกแสงหนึ่งเนาะ จ้ะ มาอีกแสงหนึ่งละ พอดีเมื่อกี้ใช้แสงธรรมชาติ อันนี้เปิดไฟนีออนขึ้นมาเพิ่มนะคะ ความเรียวของเขาก็จะเพิ่มขึ้น เนี่ยจ้ะ realistic ไหม ดูรายละเอียดนะคะ มาดูกัน นี่ ดูผมนาง แสกซ้าย แสกขวา ทำลายผม เด็กน้อยมากๆ เล็บเป็นเด็กน้อย ลาบ ขี้เซา แผงหน้าท้อง เส้นเลือดนะคะ เป็นเบบีแรกคลอด จ้ะ นี่ขา แล้วก็เท้า งามเหลือเกินจ้า เป็นจ้ำๆ เราไปดูตรงจิมี่น้อย นี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้ เป็นเพศหญิง ถ้ามีปิกาจูก็จะเป็นเพศชายนะคะ นี่ ฟ้าลดาคนสวย ตัวนี้แม่หนิงไม่ได้ขายนะคะ ถ้าสนใจคลิปนี้ก็ลองดูในเพจดูนะคะ ว่าจะมีลงขายไหม ฝากติดตามเพจนะคะ ของแม่หนิงด้วย แล้วก็ศึกษาความรู้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ